เฮ้ยโยทุกคน และนี่คือถุงมือ Reusch venomous โอ้แม่สาวน้อย ช่างสวยซะเหลือเกิน อ้าว มาเริ่มกันเลย R E U S C H อ่านว่า Reusch นะครับ ไม่ใช่ Reusch <laughs> โอ้ สวยงามกันเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่การรีวิวถุงมือ ฉบับทั่วไป แต่เป็นฉบับของกับผมเอง ไปดูกันครับ Reusch venomous GoldX ไม่ใช่แค่หน้าตาดีที่สวยงามเท่านั้น Reusch ตัวนี้ยังมีกริปบาง เออ กริปยาง โกลของ Reusch ที่ใช้น้ำยางธรรมชาติในเปอร์เซ็นต์สูงสุด เพื่อการควบคุมบอลที่ดีที่สุด โอ้ ดูหน้าโฟมสิครับ มันช่างนิ่มซะเหลือเกิน เอาพลาสติกออกก่อน นี่ วัสดุเป็นลาเท็กซ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โพลีเอสเตอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อะไรไม่รู้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังเป็นตะปุ่มตะป่ำเขียวน่าดูเลย ถุงมือประตูตัวนี้ก็มีการตัดเย็บแบบ Evolution รวมถึงเอา Low Finger Cut และ Negative Cut เข้ามารวมอยู่ด้วยกันนะครับ เขาเรียกว่า Evolution โอเค ไปดูอีกข้างหนึ่งบ้าง ก็เหมือนกันนะ นิ่มเหมือนกันเลย ใช้ได้ ชอบมาก ไหนลองเอามาติดกันสิ เป็นไงบ้าง มันจะหนึบไหม ก็พอได้นะ ก็ไอ้ฝ่ามือโฟมของร้อยเนี่ย ให้การควบคุมลูกบอลในทุกสภาพอากาศ ไม่รู้ว่าเวลาเปียกมันจะลื่นไหมนะ ต้องไปลองดู ช่องระบายอากาศช่วยให้การไหลเวียนเพื่อให้มือของคุณเย็นตลอดเวลา ก็ถุงมือตัวนี้ก็สมบูรณ์ด้วยการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสัตว์เลื้อยคลานที่โดดเด่นและเอ่อเป็นระบบปิด Adaptive Flex เพื่อให้แน่ใจว่าคุณดูดีรู้สึกดีและแสดงได้ดีที่สุดในสนาม ส่วนชกบอลก็นิ่มเลย เป็นตะปุ่มตะป่ำ น่าจะถนัดอยู่ โอเค ลูบๆคลำๆอยู่นานแล้ว เรามาลองใส่กันบ้างดีกว่านะ ข้างขวาก็แล้วกัน ใส่ก็ ค่อยๆเข้าไป มองเห็นมือเลยทะลุเลย อืม ใส่ไม่ยากนะ โอเคเลย ตัวนี้เบอร์สิบนะ ใส่อีกข้างหนึ่งก่อน เรียบร้อย ค่อนข้างพอดีเลยครับ สวยงามครับ กระชับมือ เสียงอย่างนี้เร้าใจซะเหลือเกิน โอ้แม่สาวน้อย โอ้ มองจากมุมนี้เหมือนมืออะไรสักอย่าง เออ ช่างมันเถอะ โอ้หนึบๆเลย แบบนี้น่าจะจับบอลได้ดีนะ ต้องไปลองที่สนาม โอเค ถอดก่อน ไปซื้อมาลองกันได้นะ นี่ วัดมือจากด้านนอกให้ดู ใส่ดี ใส่ดี ตัวนี้ไม่มี finger safe นะ ไอ้ finger safe นี่ก็ไม่ค่อยดีหรอก ถ้าไม่เจ็บนิ้วก็อย่าไปใส่ มันจะทำให้นิ้วหักได้ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ